โอ้ยมาๆาสบายดีทุกคนสบายดีจ้ะแม่สบายดีมื้อวนี้ก็มาอยู่กับซองน้องแฟดบอมมยูเนาะมื้อนี้มาอยู่กับน้องยูมื้อนี้น้องยูมาอินําน้องหนิงมื้อนี้น้องหนิงกับน้องยูกันเลยว่ามาเหงาน้องหนิงน้องยูกับบู้ว่าจะมาเฮ็ดยังเนาะมาอีนําน้องหนิงเมื่อนี้เขาพาทุกคนมาลินเหงาน้องหนิงเนาะรีวิวอู้รังเหงานึงันแเป็นตะกินเนาะนั่น แต่เม <laughs> <it> ื่อนีนน้องบอมอม่ได้มานําเนาะเพราะว่าน้องบอมกลับไปเหงาหลังไม่น้องอยู่ล <karaoke> ืมบอกไปว่าเหงอน้องหนิงอยู่ในบ้านเนาะน้องอยู่มาในบ้านพี่มาหาน้องหนิงเหงอน้องน้องยู่อยู่นอกน้องบอมก็เลยกลับไปเหงนหลังนอกก่อนน้องบอมบ่ได้มานําก็เลยว่ามาหาน้องหนิงผู้เดียวเนะมื่อนา้น้องหนิงจะพาน้องอยู่ไปสิได้นี่กินมะเกี๊ยว่ะบอ่ ป่อบีบอกมาต่ำมันตํำมีกินตํำมีกินเออบึ่อกันไหมบ่ฟ้าวาบ่ฟ้าวเหาอย่งบันงูนอกตํำมันเลยกินถ้าน้องบอมมากนตอนนี้เหากาสีไปอ้อมออมเอ็มเอ็มเหือน้องนิงก็เออนาะเพราะว่าเมื่อนี้น้องน้องบอมเออแม่เอ้ยน้องยู่ขนาดกับน้องนิงว่ากำัการดอกไลยเ่อแล้วว่าจะมาอินเหินน้องนิงเนาะแต่ว่าบ่มีโอกาสมาจากเทือเมื่อนี้ก็เลยว่ามีโอกาสมาเพราะว่าฮุงเหียนของเฮาพักบุญกินเจียงหรือพักบุญเผามงจากมือ เย่ yeah! ตังวาทิตหนึง่ง <laughs> ตังวาทิดหนึงน่งเนาะพักทิตหนึง่งเตลปีหท่านพักบักไลยมือเนาะเป็นเดือนเนาะบีนี้เราพักแต่ทิตเดียวอุซาวะพักไลยมือกระโบพักแต่ทิดเดียวเือเา <laughs> ไปเฮาจิไปเลาะกินเครื่องผลไม้ของน้องหนิงก่อนมือนี้นะมนุมาเฮติ่มาเลาะกิน <laughs> ตอนนี้เฮากำลังเลิมกำลังเลิมยางไปเสาะอันกินอยู่เงนอะน้องหนิงเลยอันนี้ก็คือต้นมะพร้าวเหือน้องหนิงเนาะ มือหน้าเอ็ดมาข้ามเนาะเอ็ดมาข้ามดอกเนาะเสือมาข้ามมึงคะอันนี้นี่วะต้นนี้วะเออเสือเือมากมันนะนิ่งเนาะมากหลายเติบเนาะทุกคนนี้นี่เนาะมาขามอยู่เหินน้องนิ่งเป็นเยอะมากน่อยใหญ่เนาะมาข้ามนี่เนาะอันนี้บไม่ขอตัว่ะไปตู อันนี้ก็เป็นบริเวณเหอนของน้องหนิงเนาะนี่เหอนน้องหนิงเป็นเหอนสองชั้นแบบนี้เมื่อก <c oughs> ี้นี้เขานั่งอยู่ทูบน้อยเอ็มกีนี่เนาะนี่นี่นี่เดี๋ยวเขามาบึ้งว่าน้องหนิงจะโหแเมนมะเกียงให้กินกระเซียบอยู่นี่หนิงเมฆียงนี่เแ็่เอาไปโยงเหียนยึดเป็นขี้กาดีจ๊เกียงปีกากระได้เื้อปุ๋ยเกียงขามาซาดจ้ามีจักมีจักตุลนี่หนิงสองป้าจิโตเมฆียงเหินน้องหนิง เยอะมากนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นขลังเหือน,นอันนี้เอ้ยรถเคยมาถ่ายแล้วก็ดีเนาะมากินมักเงาะเป็นบ่อนิง่งเออเอ้รถมากินมักเงาะเนาะคิดว่าเอาไปยัดฉนั้นแล้วเอาเก็บมาอีก กูคิดว่ามึงยับซะนั่นละเมื่อนี่สีเว้าวขำยาบนิดนึงนอาอเพราะว่าน้องหนิงกับน้องยูเป็นมู่เดียวกันเ <c oughs> ขาเอื้นว่าเป็นเซี่ยวเดียวเนาะเดียวเรือว่าเป็นเพื่อนเดียวนั่นเองกันเลยว่าเว้าคํำแบบกูกูมึงมึงโอ้ย,อยามาเคียงเขาเคยเห็นน้องหนิง้วเนาอออกคลิปนำน้องยูตอนเขาเหียนนั่นเองเผ่นเหรอจะเล็กก็กม่ไดกลับคืนไปบึ้งเลยก็ นี่เนาะมาเกียงเหิอนนองหนิงเนาะโอ้เป็นเยอะมากเลยอืมอมากเกือกะมาเกียงอันนี้บูเมนแต่ตอนอันเอาอันอันนั้นพุนวะมาตอนนั้นคือว่าบูเห็นวะบูได้มาเหิอนน้องหนิงต่ตตอน,นองอยูไปยู่อันพุ่นระเบิดนองหนิงเนาะ สามสี่ปีแล้วบนเนาะตั้งแต่ว่าออกจากนอกทางไปเราไม่ได้มาเลยมือนี้มีโอกาสตั้งว่าผมมีโอกาสแล้วตั้งมากินมาเคี้ยงเนี่ยจุบมาแล๋ยะเข้าไปไหนคุณมาน้องอยู่น้องยุ่จะอาซาสมักเมียนป้บึงไม่เนาะบึงบึงไม่ ซาสามารไปแม่นมัเกียงของน้องนิ่งเนาะเพราะว่าเมื่อกี้น้องนิ่งสู้โหดแม่นบะทึ่งจะอ่อนไม่ระได้เนาะเอาคิดว่าสิตกละบีตกอีกจะซุบเหมตัวฟังนั้นอันนี้อู้นิ่งวะเนี่ยนงามแม่นมาเป็นขี้กา แนวอันแม่นอันมากมันบอเป็นขี้กาเนาะมันก็บอเป็นขี้กาบ่ราะมีการว่าอีกยัยมือนี่จะจังแม่นงามจริงๆริงเฮงป๊กแล้วเฮงงามปานอันไปอันนี้ก็ะหาไปคุณจีน่าเห็นนะมือบัวเดือดกระดัมดับัดโป๊กมานละป้าจะโป๊กมากอันนึงขี้พุกขี้ให้บึ้งเนาะ มะเกียงอันนี้มะเกียงธรรมชาตินอกากนี้โบได้ใส่ปุ๋ยใส่ยานลยใส่แต่ขี้อันนี้ก็ขี้เท้าขี้เท้าผีใส่ตะตุนนั่นตนนั้นก็ใส่บ้านนมันกาไปพื่งส้มแห่งยิ่งโอ้โหนมันก็เป็นหาังมากย่ังจิ้กันเด้อเนี่ยคืนบัวใดเปลี่ยนฉันไปซื้อแบบว่าผนเอาบัวแดงมาดินไม้ เ,เอาบิงบิงกับบุคือกันีวะ่ะมันคือไอ้ส้มไอ้บ้าน <c oughs> บ่มีแก่นเนาะบ้านก็นมีแซ่ียบลายคนกินก <c oughs> ินกินของฟรีของเขาเทียบลายกินของฟรีเนาะแล้วน้องอยู่กับน้องนิงสิขอเมียนไปก่อนเดลเมียนเอาไปกินอยู่โต๊ะพุ่นนยำกันก็เนาะเดี๋ยวเหาสิขอเมียนก่อนไป เขาแม่นหลังจากที่เขาแม่นมากมากเกียงแล้วเนาะน้องยูก็เลยลอดเข้ามาบื้องเหินของน้องหนิงน้องหนิงจะทำนอทงไว้แบบนี้เนาะน้องหนิงเห็นนอทงแบบนี้นอหลังจากที่น้องยูได้ไปเม่นเอากับน้องหนิงมาเรียเขาจะแกะกินกันเลยเอันนี้เขายกเขามามีน้องมีน้องรุ่นมานำหนอแต่ว่าน้องรุ่นอายไ็ได้เสียงกินเจ็ดเจ็บี้ ันน้องบอมเฮ็ดแม่นี่เนาะเอ้ยบอมไปเอะอีบอมไปแต่งกินเส็จบอกว่าไปโลดเด้อไปโลดเด้อแต่งกินซแต่งกินหัวเนาะยาวชื่อกันอืเดี๋ยวก็ยามั้งบ่ฮักนํามามสิเป็นหยังบ่หันอันค่าบยังบ่ค่าบ่ฮู้แหออํามึงอยู่ซื่อๆอยู่ในบ้านาเา เสียบจนมากแบบนี้ไหมจับมือเดี๋ยวเขาไปกินสับป,ป่าบ่จริงจริงสับป่าไปกินอยู่ห์ห่านนะไม่เคยเสียบไม่เคยเสียาปลาเหรอเออเขาบอกซื้อเอาพ <laughs> อซื้อแล้วจากที่เอสกินปลาน้อยคุณบุมมกเลยนี่อืมเป็ดอะไร โอนกุ้งอนเนาะซิบสเลบบระสูบเป็นเงิน,กนเก,ไไก,นกนเกี้ยเกี้ยเขไปมึงกินทำกินยุ่งเหยไม่นีเอ,อามีดมาปาดกินกัะปุกขนาดเลยเฮานี่ปาหมืนเดือซองหมูเลวเนาะน,น,นี่ก็เป็นเวลาตอนสวยเนยยาะ ยอ mm. ้อนยิ่งคำละบายบายมึงแม่นดิสิจะบอกมันจะบอกมันมันชิมาลักเอาได้มึงมาอยู่เงี้ยเดี๋ยน้อผู้ซื้อโรยอันนึงก็ผู้ซื้อโรยฟังเข้มไม่ค่อยจูดวันนาเขคดมาได้ซื้อเงินเบอร์เดียวสำหรับอันเบอร์เบอร์หกเบอร์นี้พอกูกูเอามาซื้อ บัวบผู้มาครบจังวมันแตกหมดเนาะหมือนม้อือตบอันมันหวานเหมือนมมดแม่นตัวหน่วยใหญ่แตกแตกเฮาก็สิกินหมูเฮาแม่นคื้กินมานี่ก็ตึ้งน้อยน้องอยู่กินมาเกียงกับน้องนิ่งน้องหลุ่นแล้วแล้วเนาะตอนนี้ก็น้องบอมก็มาแล้วเดี๋ยวเฮาสิบงน้องบอมเนาะ ตอนนี้น้องยูกแล้วน้องหนิงกับสิพากันไปกินเอ้ยสิพากันไปตําจะให้น้องหนิงทําฟีมือตําตําอย่างหนิงฝีมือตำเด็กเหอะเออตาร้อนตําต <c oughs> ําร้อนเนาะเราจะให้<ำ>น้องหนิงโซฟีมือตําร้อนให้กินแต<ำ>่ต,<ำ>ตอนนี้บึ้งน้องบอมกอน้องบอมมาจากเฮือนลัง หลังอยู่ในหากฟ้าคุณหลังอยู่ในฟ้าคุณหลังไม่แต่ตอนนี้เราก็สิมาลงมือกันไปกินตาอยากกินตําฝีมือน้องนี่น้องบ่มก็มาทุกคนเมื่อกี้ที่ป่านํผทางเจอน้องตุ๊กกาลัง่วนน้องตุ๊กไปอันอันลินบุญนานแต่น้องตุ๊กก็ไปมาตอนเก้าโมงแล้วไปเพิ่งอันไปเพตบ้าน เต๋บ้านเชิญสูเต๋บ้านในเสื่อบุญตอไปบึ้งเบาเ่าไปเบามือนาไปวันนี่ห้ามันที่สิเด้อถเจ้าเตะใหม่พวกพวกไอหน้ากับพวกตาเตะใหม่นะคะบูทาตุกมาเมื่อกี้ไทยบ้านเขามือมือนี่ว่าไทยบ้านเขาเตะตอนเกาหมูโอ้ฉันทศิปมือนาวันที่สิบห้าิเตะแต่เมื่อวานแล้วโอ้สิบห้ามีนัดนำเออุขำเนาะสิบห้าสิบห้าเออุขำออกไปแล้วเออุขำพวกอีกพวกอันตุกตากับศิไปอัน นงสงวันที่จะมอยากขี่น้องยูเข้ามาในเหนือนของน้องหนิงก็เจออันนี้อีกละนอน,นี่อีกละเมื่อกี้นี่ก็รีวิวนอนน,นอนของน้องหนิงออกไปเมื่อกี้ยู่ในยู่นอกเหงือนก็นมีบัตรนี้มีอีกละโอ้ยจังมันมีหลายขนาดเนาะสุดยอดเป็นดาฮ็ตแกงนอทุกคนบบทาไปซอกละฟังเสียงน,อน,น้องหนิงต่ำเนาะลืมเอาในซื้อเวลานีนะลืมบึ้งลืมด้ยโอ้ ดืมวมดเป็งหนัวเซย์วันนี้จะเซบอยู่บ่นิง่งเอาดีๆได้เ <laughs> มื่อนี่เมื่อที่เล่นส่งน้ำบดทันแล้วเรียวสดเลยฮะบัน้าแ <Huh? S 2> บนะบกกงามนะงามแบบงามเลยตอนนี้น้องนิ่งก็จะเอาปลาแดกใส่เนาะ <laughs> จังมันมาหอมขนาดเนาะ บเพื่อประแดกกูเด้แค่กูเอาประแดกกูมาน้นเาเานาะปลาแดกหงว่าสีได้กินตำว่ามากินมะเกี้ยง,ง,ยงเลยปลาแดกปลาแดกคือสื่อโอโยไหมคือใส่ใ่ะใส่โอโยอะไรโมมีตว,ตวั่อใ่ย่อ <laughs> คืออ่ะบ่แม่เอ้ยถากับครัวกูอ่อยองน่อนี่ตอนนี้น้องนิงก็จะเอาเส้นลงแล้วโอ้ยรู้สึกว่าบ่เป็นกินน้อมื้อนี้บ่เป็นกินยอดะแดีก็เอาดน่าคันเป็นกินเอาลงบบมาเฮ็ดต่อบเบิ่งมด่แม่ันอันมันมันลงมือเ็ดเองเลยนะ ครื่องปุงนอยนี่เราเฮือนน้องหิงเฮาสิมากินฝีมือน้องหิงขี้มือง่ายๆีอันนี้ดอันนี้นี่ก็คือมเียงที่บอมไปเอามาเมื่อกี้นี่บอมบ่ได้บอมบ่ได้กินบอมก็ยังไปักเอาอีกเนาะ้า้าสมบอมกเด้อีว่าบ่แม่น้อออก มึงจะเสียบป่ะเนาะกินมาบอนเป็นจะเสีบอีกเลยเนาะดูดีเอ้ยมึงกี้ยังไปท่ายมามึงกี้นี่บอลเอ้ยตะโกนเลยเพื่อเพื่อเดือบอกว่ายักตีสนิทกับบอลดีบ้าไปสี่ม่บ้าหนิงจะสีบอลรอเล่นนะเป็นจังไดนเข้ม แซ่บแ่ว่าจางน้องจางน้องนิ่เดี๋ยวเราจะตักออกไปนอกคนเลยเนาะดีตอนนี้น้องนิงก็ะตำสำฤทธิ์แล้วเดี๋ยวเราจะตักไปกินอยู่นอกเลยใช่เลยนี่เนาะสีหน้าตามันก็เป็นแบบนี้ส้มว่ากินขี้มือให้เนาะคอสไม่ขี้เงี้ยเอาโอ้บุมีหักนำเนาะจนว่าแค้นหมดเลย เอานำซื้อดูหุนแมวเมื่อเา่บมาเยซเดอซเดอบดเอาบอมากินมาอ้นบอลลูกซีนบอลเอ้าบอเรนาลมนั่งบอเพชรนะบอลอลูกซีนบอลนี้บอลเยียบบอลเยียบเยียบเดีเบื้ง้นหนากอนน่ยเี๋ยวนั่งคนบอล อู้ยว้าหน้ามอมเมมหน้ามอมเมมนะก่อนบุฟเฟต์บุฟเฟต์คนท้ายก็ได้เลยคนอยู่กินซีมซิมบุ๊กบุ๊กซิมบอมซิมจางนึงเนาะจางเอาซิมซิมมาว่าทุกคนเดี๋ยวลองซิมให้เบิรงเด้อแดน้งวันจนทร์โน้องหนิงน้องหนิงเป็นคนเฮ็ดจะเค็มหรือจะลอยอยู่ ื่อนำคือพักโดยพักกาดกำลังจะมาพักกะลำ <c oughs> นั่งดูดีไหม,มจางเนาะจาง <c oughs> จากระตุ้นน <c oughs> <c oughs> ้เอกินได้นิ่งเงดแล้วก็นิง่งตาย บเกงใจเราด้กินอเดียวนะเกงใจเราเด้จะคองนลืมห้องอยาคอานเอาไปยดบงตัวเลยมีบากหบอกอันนี้นะฮาเฮาเอดนะฮาเดียแล้วฮามันคอลนดเีย ใช่ซื้อไกลตลอดเนาะเห็นตกกาเขาเหรอตกกาเข้ามายารานิ่งอู้หู้อันนี้เอามาเยเ่้อนออืมน้ำซีเรยสห้ตัวน้องไปดอยานางก่อนยานามเก็บไปพร้อมด้ ไดบมีม huh. ีม uh ีบหยุออกเลยกินใจแดี่ยวย่มึอิมึงมาเฮ้เดจ่างเนาะสุนอันนี้เนาะเท่เขาเอาเอาเครื่องปรุงแล้วจึงลูกซีนสนอะลุกซีนก็ะซ่บเนา้เอาแล้วมาเชื่อปะมาได้แล้ววะไป มันเป็นรสไม่ก็นี่แหละกูมีกูมีปลาแดกกูจะเอาปลาแดกแซ่บๆเพิ่มมันจางมันจางนำอันนี้ทอดอันนี้แดงมันกระจ่างแล้วนะมันตับเครื่องบอค็มก็หอมคุณต๋อมันอาจจะมีเสียงรบกวนน้อยนิดหน่อยบางคนเพราะว่าข้างๆเางเหน,นนี้เพราะว่าเพคนจะอันยังตาบานประตู ส,สบาเสบานประตูละไพกิน,นตำมาเด้อมาเด้อไพมาเด้อมาเด้อข้อบคุณยับเลอนะนางเยอะห้องเงา <c oughs> อ่ะกินลายเนาะส่วนภาษาไทยอันนี้คือคาว่าห้องอันซ่อนกลางเนาะมเดือ ซอนซอนเฮ้ยซอ,อ,อนตังนางห้าซอน,นกลางอันนี้จักไม่รู้บ่วงอันหนักเอาบ่วงบ่วงวัวภาษาไทยกับห้องซอนกลางซอนฝรั่งกูเบิ้งมากูเบิ้งอันข้อหนึงอันเด็กก็เสียงเสียงวะเนียเน่ย บกเข็มบดจางแต่เพชร <c oughs> มืดนาะทุกคนหลังจากที่เราตามเรืออลาบนเรืออีกอย่างเลยแซบลายน้องนิงใ <c oughs> น,ม,นม,มือนี้เขามาเหือน้องนิงหูสึกดีใจหลายที่น้องนิงต้นรับเป็นอย่างดี <c oughs> คนหนา,ามแซ่สียบนะเนาะยังเรียนเรียนเรียบเรียบอยู่เอาแล้มื้อน,นี้เฮากระชิ่คอลาทุกคนไปก่อนเด้อพร้อมกับถ้วยต่ำอันหนึ่งต่ำร้อนเนาะเออต่ำร้อนต่ำร้อนบางที่สุดแซ่บอาจจะแซ่ยบยูเ่เนาะการ์โบเมนน่าจะเสียบกระเสียบยู่เนาะแต่ว่าบ์โบเมนกระเสีบอันยิงยองอะไรที่นานจะได้กินไหมเฮาสิบีฟู้ดเนา่เพราะโมกี้อันนี้ก็คือโมกี้อ้เขาเฮากินเกันเขาเยายังกินโมกี้เขาอีกนะ<_. ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ซ่องน้องแฝดบอมอยูเด้อแต่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บอมกับยูด้วเพื่อสิเฮ็ดคลิปต่อไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้เราฮ็ดคลิปต่อไปและเฮ็ดคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆกับพวกเขานี่แหละวนไปเซอร์วนไปวนมาอยู่ในบ้านนี่แหละบายเด้อกินแก้มสดจากบ้านบ๊า